ความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์นับล้านดอกบนเนื้อที่ 11 ไร่ และการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน ก็สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาร่วมงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2023 จัดบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย นางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่างานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายในปีนี้ครับใช้แนวคิด When you wish you up a star นะครับเพื่ออธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาว เนรมิตให้เป็นสวนดอกไม้ที่มีชีวิตในยามค่ำคืนมีการแสดงแสงสีเสียงประติมากรรมศิลปะร่วมสมัยอุทยานกล้วยไม้แล้วก็สวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนานาพันธุ์การแสดงทั้งไฟประดับการแสดงวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ 17 ชาติพันธุ์พร้อมกระจายความสุขไปยัง 4 อำเภออย่างเช่นที่อำเภอดอยหลวงอำเภอป่าแดดอำเภอแม่จันและอำเภอพญาเม็งราย นอกจากนี้ครับยังเป็นการส่งเสริมอาชีพเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้ง 18 อำเภอมาจำหน่ายฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายรวมไปถึงเกิดอาชีพที่เกี่ยวเนื่องตามไปด้วยครับอย่างสามล้อถีบหรือว่าเรือหางยาวบริการนักท่องเที่ยวชมงานและทัศนียภาพของแม่น้ำกก อีกทั้งยังเสริมอาชีพการเพาะปลูกดอกไม้ในเมืองหนาวด้วย ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแม้มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากกว่า 400,000 คนก่อให้เกิดรายได้มากกว่า 23 ล้านบาท ในปีนี้ครับโควิด -19 ถือว่าเบาบางลงไปประกอบกับในพื้นที่มีการจัดงานเบเนเล่เชียงราย 2023 ซึ่งเชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานกว่า 1 ล้านคนสร้างรายได้และก็เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท
เพราะเชียงรายของเราเนี่ยเรามีของดีอยู่ทุกอำเภอเลยค่ะโอท็อปหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พักอาหารและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆตลอดจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดเชียงรายมีนั่นหมายถึงว่าในการจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนในทุกๆปีและกระจายการจัดงานออกไปในหลายๆอำเภอในแต่ละปีนั้นเนี่ยเป็นการสร้างรายได้กระจายนักท่องเที่ยวกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนค่ะ
ปีนี้ทางยูเนสโกยังได้ประกาศจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบซึ่งงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2023 ก็จะมีส่วนช่วยเสริมเมืองสร้างสรรค์ให้มีความโดดเด่นแล้วก็ต่อยอดไปจนถึงกิจกรรมเมืองสร้างสรรค์อื่นๆต่อไปครับ